สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูต้อมเช่นเคยนะครับ กับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศกันก่อนนะครับ ประโยชน์ก็คือข้อดีเนาะนะครับ ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ เรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันนะครับของคนเรามาก จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตก็ว่าได้นะครับ ทุกระดับเลย โดยมนุษย์เราได้นำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการกับข้อมูลกับสารสนเทศนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศในข้อแรกเลยนะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการจัดการศึกษา ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนโดยตรงนะครับ เป็นการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็การเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยตัวอย่างแรกนะครับ เป็นด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนะครับ ตามภาพนักเรียนที่นักเรียนได้เห็นก็จะมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์จากคุณครู แล้วก็นักเรียนสามารถไปเรียนรู้นะครับคอมพิวเตอร์ต่างๆในโรงเรียนได้ ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอนเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ด้านการจัดการศึกษาก็คือการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งนอกและในโรงเรียนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนักเรียนก็นำเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือโทรศัพท์มือถือเนาะนะครับ มาใช้ในการเรียนการรู้นะครับต่างๆนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์หรือ on demand นะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการจัดการศึกษาก็คือการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งนักเรียนปัจจุบันอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะครับทุกกลุ่มคนเนาะนะครับ นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลและก็เรียนรู้ได้จากอินเทอร์เน็ตได้เลย ถือว่าเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการจัดการศึกษาเลยนะครับ ต่อไปประโยชน์ที่2นะครับของเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นการเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการจัดการ แล้วก็การดูแลของสภาพแวดล้อมนะครับ หรือสิ่งแวดล้อมของโลกเราเลยนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสิ่งแวดล้อมนะในภาพนี้ก็คือนะครับด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการตรวจวัดคุณภาพของแม่น้ำนะครับ ซึ่งเราใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการตรวจวัดคุณภาพของแม่น้ำนะครับว่ามีคุณภาพดีหรือเปล่า อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการเตือนภัยพิบัติจากธรรมชาตินะครับ จากภาพนักเรียนก็จะได้เห็นนะครับ ก็คือการใช้โดรนในการสำรวจไฟป่านะครับ การเกิดไฟป่านะครับ เพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดไฟป่าที่ลุกลามขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งภาพก็คือตัวอย่างของการเตือนภัยพิบัตินะครับ โดยหอส่งสัญญาณเตือนภัยนะครับ ไม่ว่าปัจจุบันก็จะมีพวกสึนามินะครับ หรือว่าแผ่นดินไหว หรือแม้แต่น้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็เป็นการเตือนภัยพิบัติจากธรรมชาติ โดยใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสังคม เป็นการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยเหลือนะครับ ในส่วนของสังคมให้คนในสังคมมีโอกาสที่เท่าเทียมกันนะครับ มาดูตัวอย่างของประโยชน์เทคโนโลยีสารสนเทศด้านสังคมนะครับคืออันแรกก็คือการรับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือการรับเรื่องร้องทุกข์โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยเราไม่ต้องเดินทางนะครับ โดยผู้ที่อยู่ห่างไกลก็สามารถส่งเรื่องร้องทุกข์นะครับ มาสถานีตำรวจหรือสถานที่รับเรื่องร้องทุกข์นะด้วยความรวดเร็วโดยไม่ต้องเดินทางนะครับ หนึ่งตัวอย่างนะครับ การลงทะเบียนผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาล เราสามารถลงทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือแอปพลิเคชันของมือถือ โดยที่นะครับเราสามารถจองล่วงหน้า โดยไม่ต้องเดินทางไปจองที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเดินทางเสียเวลาไปโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสังคมก็มาช่วยในการทัดเทียมของคนในสังคมให้มีการอำนวยความสะดวกที่เท่าเทียมกันนะครับ ต่อไปข้อ 4 ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการป้องกันประเทศ คือการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการพัฒนายุทโธปกรณ์นะครับในการป้องกันประเทศให้มีความทันสมัยทัดเทียมแก่นานาอารยประเทศนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านเศรษฐกิจและการเงินนะครับ ก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการงานเศรษฐกิจ การเงินและก็การลงทุนต่างๆนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ด้านเศรษฐกิจและการเงินนะครับ ก็คือการนำมาช่วยในการวิเคราะห์ตลาดหุ้น ซึ่งตัวเลขมีจำนวนมาก ถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยนะครับ ก็จะทำให้การวิเคราะห์การเงินหรือการตลาดหุ้นเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ ดังนั้นเทคโนโลยีสารสนเทศจึงเข้ามาช่วยนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ งานธนาคารการเบิกถอนเงินนะครับ ก็ต้องนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วย ซึ่งปัจจุบันมี internet banking นะครับ การโอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ต ก็ซึ่งใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วย แม้แต่การถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ก็นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีส่วนช่วยเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 6 ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการสื่อสาร คือการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการติดต่อสื่อสาร การรับส่งข้อมูลนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้มีการรับส่งข้อมูลและการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นที่นิยมและก็แพร่หลายเป็นอย่างมากนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ การติดต่อสื่อสารผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการแชทพิมพ์ข้อความ นะครับ การพูดคุยวิดีโอคอลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราสามารถติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปได้ทั่วโลกเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ การรับส่งข้อมูลผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลด การดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกว้างขวางไปทั่วโลกนะครับ เราสามารถรับส่งข้อมูลระหว่างกันระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ และลดเวลาการเดินทางในการรับส่งข้อมูล นะครับ เราสามารถใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในการรับส่งข้อมูลได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มีมากมายหลายอย่าง นะครับ อย่างที่คุณครูบอกไว้นะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศมีมากมาย ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามามีบทบาทนะครับ แล้วก็มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของพวกเรานะครับ แทรกซึมอยู่ในการดำเนินชีวิตนะครับ ถ้าเราขาดเทคโนโลยีสารสนเทศไปแล้วนะครับ เราถือว่าเราเป็นคนล้าหลังนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศก็มีมาส่วนมาช่วยนะครับ ในการดำเนินชีวิต การงานต่างๆนะครับ แก่มนุษย์เราเป็นอย่างมาก ดังนั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษา B4 นะครับ ควรนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองนะครับ โดยเฉพาะด้านการศึกษา เมื่อได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศไปแล้วนะครับ วันนี้ครูมีใบงานนะครับ มาให้นักเรียนนะครับ ได้ทบทวนความรู้นะครับ และเป็นการประเมินหลังการเรียนรู้ด้วยนะครับ ในเรื่องของประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ โดย ใบงานไม่ยากเลยนะครับ ให้นักเรียนเลือกประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มา 3 ด้านนะครับ โดยแต่ละด้าน นักเรียนต้องยกตัวอย่างมาด้านละ 2 ตัวอย่างนะครับ ซึ่งใบงานครูได้ทำเป็นผังมโนทัศน์นะครับ ให้นักเรียนสามารถเติมข้อความเข้าไปได้เลย นะครับ ยังไงบ้างครับกับวันนี้ในการเรียนรู้ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับครูหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศในการนำเอาไปใช้ ประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับ วันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอนะครับ การเรียนรู้ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ